สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่หน่อยสายเดี่ยวมาเก็บเห็ดคนเดียวจ้า หลังจากที่ 3-4 มื้อก่อนแม่หน่อยมาเก็บเห็ดกับน้องนาเดีย และเก็บได้หลายเลย ได้เต็มตะกร้าเลยค่ะ มื้อนี้ก็เลยหมั่นอยากพาพี่น้องเข้ามาเก็บเห็ดในป่าอีก มื้อนี้เป็นมื้อต้นเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ เห็ดก็เริ่มออกแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งข้างหลังหน่อยค่ะ ป่างามบ่ ป่าเขียวงามเป็นตาย่างคือหยังค่ะ เดี๋ยวหน่อยสิพาทุกคนเข้าป่าไปเก็บเห็ดนำกันอีกเลยจ้า ไปเลยค่ะ
โอ้ย คือซ่อนไว้งามแท้พุ้นน่ะ ไปก้านมันไหมค่ะ เต็มเต็มพี่น้อง โอ้ย ดอกนี้งามพุ้นน่ะ ดอกคืออวบคักแท้ค่ะพุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้อง ดอกอวบอวบอันอัน อวบอันขนาด มาตัดเห็ดกันค่ะ ตัดแล้วก็กบไว้หม่องเก่าเด้อค่ะ เบิ่งดอกที่เก็บมาเมื่อกี้ เอ้ย ดึงออกมาเมื่อกี้งามขนาด ก้านใหญ่ขนาด พี่น้อง พุ้นนะค่ะ ตั้งอยู่จุโลอยู่ผู้เดียวพี่น้อง เออ เต็มเต็มค่ะพี่น้องค่ะ งามๆ เต็มเต็มแน่นๆ กบไว้
พี่น้องแนมเห็นบ่คะเห็ด แนมเห็นบ่ มันอยู่นี่
ว้าย เป็นตาแพง เป็นตาแพง พี่น้องเอ๋ย มันสิดึงออกมานะคะ เบิ่งพี่น้อง เห็ดเผิ้งน้อย เห็ดผึ้งน้อย เห็ดผึ้งขาแดง อันนี้ก็แกงแซ่บจ้ะ เอา สิตัดให้เบิ่งนะคะ นี่ นี่ ได้สามดอกค่ะ ทั้งเป็นตาฮัก ดอกนี้ค่อยเป็นตาแกงแซ่บ ดอกนี้ค่อยแกงแซ่บ น้อยๆ จังซี่ค่อยแซ่บค่ะ ป๊าด คือหลายแท้ค่ะ พุ้นน่ะ เห็ดเผิ้งน้อยแหม อันนี้ดอกบานแล้วเด้อค่ะ นี่ดอกบานแล้ว อันนี้ยังได้อยู่ เนี่ยอีกดอกหนึ่ง เนี่ยอีกดอกหนึ่ง ป๊าด ตรงพุ้นอีก พี่น้อง หนึ่งดอก สองดอก สามดอก เนี่ย นั่นดอกนี้อีก สี่ดอก พุ้น อันนั้นก็แม่นค่ะ อันมันก็แม่น แต่ว่ามันเน่าแล้ว มันบานแล้ว มาเก็บ เก็บค่ะ เก็บ เก็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาพี่อีก น้อง ห้า หก เจ็ด แปด พี้อีก เก้า ได้พอ 10 บ่ โอ้ นี่ได้บ่นี่ ดอกนี้ได้บ่ 10 โอ้ ได้อยู่ค่ะ เห็ดผึ้งน้อยอะพี่น้อง เห็นอีกแล้ว เห็นแล้วสองดอกพี่น้องติดกัน หนึ่ง สอง ว้า มีแต่ดอกงามๆ เก็บขึ้นมาค่อยไปตัดทำความสะอาดนะคะ กบไว้ กบไว้ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เนี่ย กบเพิ่นไว้ กบไว้แล้วค่ะ ได้แล้วพี่น้อง สองดอกสวยๆ เรียงกันเลยค่ะ ป๊าด พี่น้อง เห็ดเผิ้งตายเบื่อ เห็ดซาตาน เห็ดตายเบื่อ พี่น้องเบิ่งดูล่ะ เรียงกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดดอก งามๆ แต่ว่ากินบ่ได้เด้อค่ะ นี่คือเห็ดพิษ วิธีสังเกตเห็ดซาตานเด้อจ้ะ สิเป็น เนี่ย มันสิเอามาให้เบิ่ง นี่ อุ้ย ดอกงามคัก สิเป็นก้านสีแดง ใต้หมวกจะเป็นออกสีเหลือง แล้วหัวมันจะออกเป็นสีออกขาวๆ น้ำตาลขาวๆ เด้อค่ะ อันนี้คือกินไม่ได้ อันนี้เห็ดแฝดกับเห็ดไข่มุกเด้อค่ะ เห็ดแฝดของเห็ดไข่มุก นี่หัวมันกะสิเป็นสีเทาๆ ดำๆ เด้อจ้ะ กินไม่ได้นะคะ แบบนี้ กินแล้วสีแหงแก๋เลย น้องนาเดียบอก อันนี้คือเห็ดพิษเด้อจ้ะ ห้ามเก็บเด็ดขาด แต่ว่าดอกมันงามๆ พี่น้องเบิ่ง มาเป็นตาฮักคือน้องนาเดียแท้ ดอกนี้ไหมค่ะ ตุปุอยู่พี่น้อง <laughs> ตัดละกบไว้หม่องเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แต่แพงคัก พ้ออีกแล้วพี่น้องค่ะ โอ้ย ดอกงามๆ กบไว้ เต็มตาบ่นี่ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้เต็มตาแล้ว ใกล้พอได้แกงแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้วค่ะ ตั้งอยู่ข้างต้นไม้รถเนี่ยไหม เอ้ย เอ้ย มีฮอดตัวทากเกาะ นี่แหละตัวทากค่ะ ตัวทากที่มันกินเห็ด เดี๋ยวหน่อยจะเคลียร์ออกนะคะ เคลียร์ออกก่อน ตัวทากกินเห็ด เพิ่นก็กิน เฮาก็กิน แบ่งๆ กันกิน <laughs> เนี่ย งามบ่ค่ะ งาม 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 มดพี่น้อง มด เห็นแล้วค่ะ มด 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 เอามดเข้ามาเอาข้างในดอกนี่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ งามอยู่เด้อค่ะ ว้าย พี่น้อง เห็นอีกแล้วค่ะ ดอกงามๆ เลย ดอกนี้งามแน่นอน เต็มตึง เต็มตึง เบิ่ง ปะโถ ก้านแดง ใต้หมวกแดงงามขนาดค่ะ ตัดเห็ดมันเด้อค่ะ โอ้ งามงามพี่น้อง กลับแล้วเด้อพี่น้อง เบิ่งทางกลับบ้านค่ะ ต้นแอปเปิลกำลังติดหมาก ว้าย กำลังติดหมาก เต็มต้นแล้วค่ะ นั่นน่ะ ต้นใดก็ติดเต็มเลย ปีนี้ต้นแอปเปิลต้องเยอะแน่นอน แดดดี้หน่อยเอาเห็ดมาฝาก
Wow. Viel, viel Pilze, hä? Rotfuß.
นี่ดอกนี้งามงาม
อ้วนตุ๊ปุ๊เหมือนแดดดี้วะ อ้วนปุ๊ปุ๊ตุ๊ปุ๊คือเหมือนแดดดี้
งามงาม อันนี้มาเบิ่งดูลูก อันนี้มาเบิ่งเห็ดกับแดดดี้เด้อ เอ้ย เอาแม่เก็บเห็ดมาฝาก โอเค
ถ้า kleine wie Nadia.
ไหนมีของนาเดียนำเด้อ
อันนี้ของนาเดีย จ่อยๆ เละ
ๆ จ่อยๆ เละๆ คือนาเดีย
จ่อยๆ เละๆ